ความเชื่อผิดๆเรื่องของจักรยาน เอาละครับช่วงนี้ก็ต้องใส่หมวกตลอดเวลานะเพราะว่าไม่ได้ไปตัดผมเลยยาวมากเลยแล้วเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับได้ออกไปขี่มั่งไหมครับผมก็วันนี้นะครับเรามาคุยกันนิดนึงดีกว่าเรื่องของความเชื่อผิดๆเรื่องของจักรยานมีเยอะพอสมควรเลยนะครับก็วันนี้ก็มีมาฝากหลายข้อนะถ้าเกิดว่ามีข้อไหนที่เพื่อนๆคิดได้นะครับก็ลองพิมพ์บอกเผื่อจะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็ไหนๆพิมพ์แล้วก็อย่าลืมกด like เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมคุยกันสนุกๆนิดนึงดีกว่านะครับก็สำหรับเรื่องของความเชื่อผิดๆที่เรียกได้ว่ามีการแบบ บอกต่อกันมาบ้างหรือว่าเข้าใจผิดๆกันบ้างนะครับก็มีหลายอย่างพอสมควรเลยนะอย่างแรกนะครับที่ผมเห็นหลายคนเนี่ยเข้าใจผิดนะครับก็คือเรื่องของตะคริว ตะคริวเนี่ยจริงๆแล้วบางคนบอกว่าก็คือต้องกินเกลือแร่เยอะๆนะครับแล้วก็จะไม่เป็นตะคริวนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไองานวิจัยต่างๆที่พูดว่ากินเกลือแร่แล้วไม่เป็นตะคริวนะครับมันไม่ได้มีแบบชัดเจนขนาดนั้นเลยครับมันไม่มีใครฟันธงได้ถ้าเกิดว่ากินโซเดียมหรือว่าเกลือแร่พวกนี้นะครับเพียงพอแล้วคุณจะไม่เป็นตะคริวอีกต่อไปก็ไม่มีนะครับก็ไม่มีใครเขียนไว้อาจจะแบบชัดเจนขนาดนั้นนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องของตะคริวมันก็เป็นแค่เป็นหนึ่งวงจรของสมองกับร่างกายนะครับที่เรียกว่าเป็นสัญญาณเตือนร่างกายดีกว่าการที่เกิดตะคริวขึ้นมานะครับก็เป็นการสั่งงานของสมองที่บอกกับร่างกายว่าเฮ้ยคุณกำลังทำอะไรอยู่เฮ้ยมันเราไม่เคยรับรับโหลดมากขนาดนี้เลยสมองนะครับก็เลยส่งสัญญาณไปเตือนโอ้โหคุณใช้งานกล้ามเนื้อส่วนนี้เนี่ยเยอะเกินไปแล้วนะครับมากเกินไปแล้วนะครับเกิดตะคริวขึ้นมาปุ๊บเพื่อเป็นการเตือนร่างกายของเรานะครับว่า overload หรือว่าใช้กล้ามเนื้อนั้นนะมากเกินไปนะครับก็วิธีที่ดีที่สุดนะครับก็คือเรื่องของการฝึกซ้อมหรือว่าพัฒนาไปให้สมองกับร่างกายนะครับสัมพันธ์กันนะครับถ้าพูดถึงตัวเลขกลมๆนะครับอ่าวันนี้ขี่ห้าสิบโลคราวหน้านะครับก็ห้าสิบโลเป็นหกสิบเป็นเจ็ดสิบเป็นแปดสิบคือให้สมองกับร่างกายนะครับค่อยๆสัมพันธ์กันแล้วก็ค่อยๆไปด้วยกันนะครับเรื่องของเกลือแร่นะครับไม่ใช่ไม่มีประโยชน์มีประโยชน์มากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไปออกทริปแบบร้อยโลสองร้อยโลแบบนี้นะครับแล้วก็จะมามัวพึ่งพาเกลือแร่อย่างเดียวไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องสัมพันธ์กันด้วยนะครับเรื่องเกี่ยวกับการฝึกซ้อมเรื่องเกี่ยวกับร่างกายแล้วก็สมองนะครับผมความเชื่อที่สองนะครับก็คือเรื่องของการขี่เทรนเนอร์หนึ่งชั่วโมงเท่ากับไปขี่ข้างนอกสองชั่วโมงโอ้โหบางคนอาจจะเคยได้ยินประโยคแบบนี้นะครับก็ทฤษฎีเนี้ยบางคนก็บอกว่าก็เป็นเพราะอยู่บนเทรนเนอร์เนี่ยมันไม่ฟรีขาไม่แบบ ไม่มีการพักเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยู่บนเทรนเนอร์เนี่ยก็หนึ่งชั่วโมงเนี่ยมาเทียบเท่ากับไปขี่ข้างนอกสองชั่วโมงเพราะมันได้พักได้ฟรีขามันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วทฤษฎีนี้ก็ไม่ถูกนะครับเราเคยขี่จักรยานแบบไกลๆอย่างเช่นอาสมมุติว่าหนึ่งร้อยโลไหมครับแล้วเพื่อนๆจบหนึ่งร้อยโลแล้วเอา ระยะเวลาที่ฟรีขามาหักทิ้งไหมครับก็ไม่เคยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ make sense ที่เราจะไปเทียบเคียงว่าการขี่ในร่มหรือว่าบนเทรนเนอร์นะครับหนึ่งชั่วโมงเท่ากับข้างนอกสองชั่วโมงสำหรับผมก็คือมาตราวัดที่ผมรู้สึกว่าดีที่สุดก็คือเวลาเนี่ยแหละครับไม่ใช่ระยะทางเพราะว่าบางทีเราใช้ระยะทางเป็นมาตราวัดนะครับบางทีเราก็ไปเจอสนามที่มีภูเขาสูงบ้างบางทีเราก็ไปเจอเส้นทางที่เรียบบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเวลาผมว่าเป็นตัวมาตราวัดที่ดีที่สุดแล้วครับเอาล่ะเรื่องที่สามนี่เราก็คุยกันแบบว่าเปิดใจนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ก็อาจจะมีดราม่าพอสมควรกำลังสองจิตสองใจว่าจะเล่าดีหรือเปล่าแต่ว่าหลายคนก็บอกว่าจริงๆแล้วของก๊อปกับของแท้มันก็เหมือนเหมือนกันแล้วนะครับใช้อันไหนก็ได้สำหรับผมผมคิดว่ามันไม่ make sense นะครับว่าการที่ คุณจะไปซื้อยกตัวอย่างเป็นหมวกกันน็อกสักใบหนึ่งราคาห้าร้อยบาทที่ก็เป็นหมวกก๊อปกับหมวกราคา ห้าพัน บาทมันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะเหมือนกันแล้วมันก็คุณภาพทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันนะครับแล้วโดยเฉพาะบางอย่างนะครับเราแค่ขับผ่านหรือว่ามองผ่านเราก็รู้แล้วนะครับว่ามันไม่ใช่ของแท้ก็เลยทฤษฎีนี้นะครับผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับว่าการที่แบบของก๊อปกับของแท้สุดท้ายแล้วก็เหมือนกันนะครับส่วนตัวเนี่ยผมก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วมันก็ผิดตั้งแต่ เริ่มคิดแล้วนะครับคิดที่จะไปก๊อปหรือไปขโมยของคนอื่นเนี่ยมันก็ผิดตั้งแต่เริ่มแล้วแนวคิดเรื่องของจรรยาบรรณความถูกต้องนะครับมันผิดตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว ไอ้เรื่องนี้ครับผมก็เลยคิดว่ามันไม่เห็นจำเป็นจะต้องมาเถียงกันเลยนะครับว่าของก๊อปหรือของแท้เนี่ยมันดีกว่ากันนะครับผมแล้วเพื่อนๆคิดว่าไงครับก็เสริมนิดนึงดีกว่าปัจจุบันนะครับของที่เป็นของ ไต้หวันของจีนที่เป็นของดีๆนะครับก็มีนะครับมีก็มีหลายอย่างที่ผมเคยเอามารีวิวในช่องนี้นะครับที่เป็นแบรนด์ทางเลือกที่มันน่าสนใจมากเลยนะครับแล้วเขาก็พยายามที่จะสร้างชื่อเสียงสร้างแบรนด์ของตัวเองแล้วก็พัฒนาสินค้าให้ดีขึ้นไปโดยที่เขาพวกนี้นะครับก็ไม่ได้ไปขโมยหรือไปพยายามลอกเลียนแบบแบรนด์ดังๆนะครับผมแน่นอนนะครับของก๊อปเนี่ยมันไม่ดีอย่างแน่นอนครับผมเอาละเริ่มมืดแล้วนะครับเราไปกันอย่างรวดเร็วดีกว่าอีกสองข้อนะครับข้อแรกนะครับก็คือเรื่องของปั่นรอบสูงนะครับบางคนบอกว่าพยายามปั่นรอบสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับจะดีมากเลยนะครับก็จริงๆแล้วมันมีวิดีโอของ จี ซี เอ็น นะครับที่ถ้าเกิดว่าผมเจอเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้แล้วกันนะครับเขาก็พิสูจน์แล้วว่าสุดท้ายนะครับปั่นรอบสูงหรือว่ารอบต่ำนะครับไม่ได้มีผลอะไรนะครับรอบขาที่ดีที่สุดก็คือรอบขาที่เราถนัดแต่ก็ไม่ควรให้มันต่ำจนเกินไปอย่างเช่นไม่ควรจะต่ำเกินหกสิบหรือว่าห้าสิบอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับเพราะว่ามันก็จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนเกียร์ต่างๆรอบขาก็ใช้ตามที่เราถนัดแหละครับดีที่สุดแล้วนะครับผลลัพธ์เนี่ยออกมาเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะคุณจะปั่นรอบสูงหรือว่ารอบต่ำเพราะว่าจักรยานมันมีเกียร์ครับโอ้โหจิ้งจกทักแล้วเอาเป็นว่าสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของ การฝึกอดทนไม่กินน้ำอืมอันนี้เนี่ยเคยได้ยินไหมครับ ผมได้ยินแล้วผมก็อึ้งเหมือนกันนะครับ บางคนก็บอกว่าพยายามเวลาซ้อมนะครับ พยายามฝึกอดทน กินน้ำน้อยๆ เวลาไปปั่นนะครับ ก็จะได้ไม่เสียเวลารับน้ำแล้วก็จะได้ฝึกที่จะอดทนไม่กินน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ผมว่าอันตรายมากเลยนะ บางทีนะครับร่างกายขาดน้ำนะครับ หรือว่าเจอแดดร้อนๆเนี่ยก็อาจจะเกิดภาวะ heat stroke ได้นะครับ เพราะฉะนั้นด้วยความห่วงใยก็อยากจะเตือนเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ เวลาฝึกซ้อมอะไรก็ดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับ เพราะว่าบางครั้งนะครับเราเจอลมเยอะๆนะครับ ดูเหมือนเหงื่อจะไม่ออก แต่ว่าเหงื่อมันก็จะออกมาตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ เพื่อเป็นการผ่อนคลายไล่ของเสียออกมา แล้วก็ระบายความร้อนให้กับเรา เอาละครับมีอะไรที่ผมตกหล่นก็ลองพิมพ์บอกเพื่อนๆคนอื่นๆได้นะครับ วันนี้ก็แวะเข้ามาหานะครับ เพราะว่าคิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับ หวังว่าทุกคนยังจะปลอดภัยนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ อีกไม่นานเราก็จะได้ออกมาปั่นจักรยานสนุกสนานกันเหมือนเดิมและ วันนี้ไปก่อนครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ